สวัสดีครับผมสุทินนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูเก้าอี้นะครับ ราคางบไม่เกิน 2,000 นะครับ อันนี้ผมสั่งใน Lazada นะครับเก้าอี้ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 1,764 บาทนะครับ รวมทั้งค่าส่งด้วยเนี่ย คือมันจะมีที่พักขาด้วยนะครับ ถูกมากๆเลยทุกคน แล้วก็สวยด้วยนะ เนี่ย อันนี้ผมประกอบเสร็จละ แต่ว่า ผมไม่ได้อัดวิดีโอประกอบให้ดู อันนี้ผมประกอบเสร็จแล้วผมก็มาถ่ายรูปให้ดูนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีที่พักขา เนี่ย นะฮะ อยากจะนอนก็ได้ อยากจะนั่งก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะครับ ถูกมากๆเลย แต่ถ้าสำหรับคนที่ ไม่ค่อยชอบลายนี้นะครับ อาจจะมี ลายอื่นนะครับ มีสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับผม แต่ว่าลายนี้ ทีแรกผมก็ไม่ได้ชอบลายนี้นะ แต่ว่า ผมอยากได้ที่พักขาด้วยสีแดงมันไม่มีที่พักขาใช่ไหม ผมก็ต้องเอาสีนี้ แต่ถ้า พอเห็นแล้วเนี่ยมันก็สวยสวยอยู่นะ เดี๋ยวผมจะนอนให้ดู ปรับได้ครับ นี่ฮะปรับได้ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ที่พักขา แล้วก็ปรับได้หมุนได้ครับ ได้หมุนได้ ปรับได้ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ราคาอยู่ที่ 1,764 บาทรวมค่าส่งด้วยนะฮะ อันนี้ผมก็เอามา จะ นั่ง stream เกมเล่นเกมมันก็ดู YouTube อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะปรับให้มัน นี่ก่อนนะ นี่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ในราคานี้แล้วก็ถูกด้วยประหยัดงบเอาคนที่ไม่มีงบ เหมือนผมก็ไม่ค่อยมีงบ ผมก็ต้อง ใช้เก้าอี้ประมาณนี้นะครับ ปรับได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้ตามสบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ